สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ปี 2565 วิชาคณิตศาสตร์รอบที่ 1 ข้อที่ 4 กันนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณรักดีนะครับ โจทย์กำหนดให้ m w i และ t เป็นจำนวนเต็มบวกที่แตกต่างกัน โดยที่ m คูณ w คูณ i คูณ t มีค่าเท่ากับ 2565 ครับ โจทย์ให้หาค่าที่มากที่สุดของ m บวก w บวก i บวก t ทั้งหมดหารด้วย 2 ว่ามีค่าเท่าใดนะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับ โกต้องการหาค่า m บวก w บวก i บวก t ทั้งหมดหารด้วย2เนาะ โดยต้องเป็นค่ามากที่สุดด้วยนะครับ จะเห็นว่าการหารด้วย2เนี่ยเป็นก็ไม่ได้ช่วยบอกอะไรมากมายนะครับ แค่เป็นการสังเกตให้สังเกตเพิ่มขึ้นว่ามันจะมากที่สุดก็ต่อเมื่อไอตัว m บวก w บวก i บวก t ควรจะมีค่ามากที่สุดนะครับ ทีนี้การที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเราอาจจะต้องหาจำนวนเต็มบวก m w i และ t ที่สอดคล้องเนาะ แสดงว่ามันควรจะเป็นตัวประกอบของตัว 2565 นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะหามากที่สุดมันควรจะเป็นค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆแตกแยกย่อยตัว 2565 นะครับว่าเป็นอะไรคูณอะไรนะครับ สังเกตว่าตัว m คูณ w คูณ i คูณ t มีค่าเท่ากับ2565 นะครับ คราวนี้เราแยกตัวประกอบ 2565 ก่อนนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับผมแยกตัว 5 มาก่อนแล้วกันครับ5คูณ513 นะครับ513 5บวก1บวก3ได้9เนาะ แสดงว่ามันควรจะมี 9 เป็นตัวประกอบนะครับ ก็จะกลายเป็น5คูณ9นะครับ แล้วก็คูณกับ 57 นะครับ แล้วก็ 57 ก็คือเป็น3คูณ19 เนาะ จะกลายเป็น5คูณ27 ก็คือเป็น3กำลัง3นะครับ แล้วก็คูณกับตัว 19 นั่นเอง จะเห็นว่าตัวค่าที่มากที่สุดของ m บวก w บวก i บวก t ทั้งหมดหารด้วย2เนี่ย อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าตัว m บวก w บวก i บวก t ก็คือต้องควรจะมากด้วยเพื่อจะได้แบบทั้งหมดหารด้วย2นะครับ นอกจากนั้นคือบอกว่า m w และ i และ t เป็นจำนวนเต็มบวกที่แตกต่างกัน ดังนั้นคือเราต้องหา m w i และ t ที่เป็นจำนวนเต็มบวกที่ต่างกันนะครับ ย้ำว่าต่างกันเนาะ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขนี้ครับ ก็คือ มันเป็นการมันเป็นยังไงก็ได้แหละ สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้กำหนดเงื่อนไขนี้ค่าที่ควรจะมากที่สุดก็คือเป็นค่านี้ครับ ก็คือเป็นเมื่อ m เป็น 1 w เป็น 1 i เป็น 1 และ t เป็น 265 นั่นเอง อันนี้มันจะมากที่สุดแหละนะครับ เนาะ เพราะว่ายังไงก็ตามมันก็ต้องเป็นแบบ t เนี่ยมันเป็น 265 ก็คือเป็นค่าที่มากที่สุดที่เป็นตัวประกอบของมันแล้วนะครับ คราวนี้ครับ ด้วยความที่มันบอกว่าแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นก็คือการที่เป็นแบบนี้แสดงว่า มันต้องมีตัวหนึ่งอะครับที่มันควรจะมากที่สุด แล้วก็ เป็นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดเนาะ ดังนั้นก็คือมันต้องดึงตัวที่น้อยๆออกมาก่อนนะครับ เผื่อใครไม่เข้าใจ โดยที่ไม่เสียในทั่วไปนะครับ ผมสมมุติให้ M น้อยกว่า W น้อยกว่า I แล้วก็น้อยกว่า T นะครับ คราวนี้เลขที่ควรจะสอดคล้องเนาะด้วยความที่เราต้องการให้ตัวที่มากที่สุดเนี่ยมันควรจะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นเราจะค่อยๆดึงตัวน้อยๆออกมาก่อนไปฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ ตัวประกอบร่วมที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ของ 2565 ก็คือเลข 1 นั่นเองครับ ตัวประกอบร่วมที่น้อยถัดมานะครับก็คือเป็นเลข3นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นเลข3น้อยที่สุดแล้วนะครับ ถัดมาคือจะเป็นเลข5นะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นตัว3กำลัง2คูณ19เนาะก็คือเป็น171นั่นเอง นะครับ ถ้าใคร ไม่ทันเนาะอาจจะลองแบบคิดแยกกรณีอื่นๆขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผม พยายามอธิบายแนวคิดว่าเอ้ยทำไมมันถึงมากที่สุดนะโดยที่ พยายามจัด โดยให้ จัดให้ตัว t เนี่ยครับเป็นมากที่สุดโดยที่ ดึงตัวประกอบร่วมฝั่งน้อยๆครับออกไปให้หมดแล้วนะครับ ด้วยความที่ดึงน้อยๆออกไปแล้วตัวที่มากที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือควรจะเป็น171นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัว W MIT ที่มากที่สุด บวก I บวก T ทั้งหมดหารด้วย2ที่มีค่ามากที่สุดก็คือควรจะเป็น1บวก3บวก5บวก171ทั้งหมดหารด้วย2มีค่าเท่ากับ1บวก3ได้4 15ได้9 171บวก9 180หารด้วย2เป็น90นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่ามากที่สุด โอเคครับอันนี้เป็นจุดสังเกตเนาะว่ายิ่งตัวฝั่งนี้ครับมากก็จะกลายเป็นว่า ค่า m บวก w i บวก t ควรจะมากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับตอบ90นะครับ